สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการซื้อของหน้าเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ระบบ ERP ตัวนี้นะครับจะมีระบบขายหน้าร้านด้วยนะครับ คือตรงนี้คือหน้าร้านสำหรับลูกค้านะครับที่จะมาซื้อของ หากลูกค้าคลิกเข้ามาที่ตรงเมนู shop ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอสินค้าต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้เลือกซื้อได้ สามารถจัดเป็นหมวดหมู่ได้นะครับ สมมติว่าผมต้องสินค้าก็จะมี shopping cart นะครับ ณ ตอนนี้ผมมีเสื้อซื้อเสื้อไว้ตัวหนึ่งนะครับ สามารถกดลบได้เช็คเอาท์ได้นะครับ ลูกค้าที่เข้ามาในร้านก็จะเหมือนร้านค้าทั่วไปที่จะต้องสมัครสมาชิกใส่ที่อยู่ แล้วก็สามารถ make order ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะลองสั่งซื้อไฟฉายนะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เราจะเอากี่อันก็กดจำนวนที่ต้องการซื้อแล้วก็กด add to cart นะครับ ณ ตอนนี้ผมล็อกอินอยู่เป็นแอดมินนะครับ ก็คือแอดมินนี่สามารถเป็นผู้ซื้อได้ ก็เลยสามารถสั่งของลงตะกร้าสินค้า แล้วก็เวลาเช็คเอาท์ก็กดตรงนี้นะครับ คิดเงินก็เลือกวิธีการเงินจะรองรับทั้งบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็รองรับการโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ กดชำระนะครับ ทั้งหมด 500 บาทนะครับ ก็เหมือนเว็บขายของทั่วไปเลยนะครับ สามารถตั้งค่านะครับ ตั้งค่าบัญชีธนาคาร ลูกค้าก็จะทราบว่าต้องโอนเข้ามาบัญชีไหน เมื่อโอนแล้วลูกค้าก็จะแจ้งโอนเงินได้นะครับ จากนั้นตรงนี้คือหลังบ้านนะครับ เมื่อเรา submit เข้ามาแล้วนะครับ submit order เข้ามาแล้วว่าเป็น SO 0013เนี่ยนะครับ จากนั้นก็จะที่ administrator นะครับ ที่บัญชีของฉัน ก็จะปรากฏนะครับว่ามีออเดอร์ของเราที่เราเคยสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับ ไฟฉายที่สั่งซื้อไปก็ SO 013นะครับ คืออันนี้นะครับ ออเดอร์ตรงนี้จะเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับรายละเอียดออเดอร์ต่างๆ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราลูกค้านะครับโอนเงินครับก็จะสามารถแจ้งว่าโอนยอดเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เข้าบัญชีธนาคารอะไรนะครับ ก็สามารถใส่ข้อมูลเข้ามาในนี้ได้นะครับ กดส่ง แล้วเราจะทำให้ที่หลังบ้านนะครับ สามารถมองเห็นออเดอร์ได้ อันนี้คือที่หน้าบ้านสำหรับลูกค้า ก็คือเป็นเว็บสำหรับซื้อของ ส่วนการจัดการหลังบ้านนะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปที่นะฮะตรงเมนูเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีออเดอร์เข้ามาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ 0013 เนี่ย เป็นใครนะครับ มันก็จะ เป็น sales order ที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน จนกว่าเมื่อพนักงานเราเห็นนะครับ มองเห็นว่ามีออเดอร์เข้ามา มีออเดอร์ใหม่เข้ามาแล้วเข้ามาดูว่ามี ออเดอร์อะไร แล้วก็ เช็คว่าลูกค้าโอนเงินหรือยังนะครับ ถ้าลูกค้าโอนเงินแล้ว เราก็ทำการยืนยันออเดอร์นะครับ ยืนยันออเดอร์ สร้างใบวางบิลนะครับ แล้วก็ เลือก การชำระเงิน เราสามารถที่จะ พิมพ์ใบเสร็จทับใบกำกับภาษีได้นะครับ พิมพ์ใบเสร็จทับใบกำกับภาษี ซึ่งมันก็จะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้ สามารถส่งแพ็คส่งของให้ลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ จากนั้นในออเดอร์นี้นะครับ ก็จะมี การจัดส่งนะครับ แล้วก็ใบแจ้งหนี้ ถ้าเป็นใบแจ้งหนี้เราก็สามารถ เข้าไปตรวจสอบลงทะเบียนการชำระเงินได้นะครับ ลงทะเบียนการชำระเงินหลังจากที่ลูกค้าชำระเงินเข้ามานะครับ จากนั้น ในออเดอร์ของเว็บไซต์นะครับ ก็ ไอ0013 นะครับ เมื่อเราเข้ามาก็จะมีการจัดส่งนะครับ เราสามารถปริ้น พิมพ์ delivery slip นะครับ ก็คือ ใบส่งของนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของบริษัทผู้ส่งนะครับ ส่วนนี้ก็คือชื่อที่อยู่ผู้รับนะครับ เบอร์โทรผู้รับ เราสามารถพับตรงนี้ได้เลย พับกระดาษตรงนี้แล้วก็แปะเข้าไปที่หน้ากล่องได้เลยนะครับ ตรงนี้ส่วน part ตรงนี้คือจะการจ่าหน้าซองนะครับ ส่วน part ตรงนี้ก็คือเราพับไว้ ก็จะเป็น list ของสินค้าที่อยู่ในกล่องนะครับ เมื่อเรากดส่งของแล้วเราก็กดตรวจสอบนำไปใช้ นะครับ นี่ก็คือการเสร็จสิ้นการส่งของนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการจัดการออเดอร์หน้าบ้านนะครับ เว็บไซต์ไปที่ go to website ตรงนี้ก็จะคือมาหน้าบ้านนะครับ มี shop นะครับ มีสินค้าต่างๆ ให้เลือกซื้อ add to cart ได้นะครับ add to cart แล้วสั่งออเดอร์มา แล้วออเดอร์มันก็จะเข้ามาที่หลังร้านตรงเมนูเว็บไซต์ตรงนี้ เราก็เข้ามาตรวจสอบออเดอร์นะครับ ก็จะมีกราฟยอดขายให้ดูนะครับ นี่คือช่องทางทางเว็บไซต์ ซึ่งจริงๆแล้วก็โปรแกรมนี้ไม่ได้ขายได้เฉพาะเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีการเปิดบิลขายได้ด้วย ขายผ่าน Point of Sale ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่านะครับรองรับหลายช่องหลากหลายช่องทางการขายมากเลยสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ